สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงพระเครื่องที่น่าสนใจมากชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือ เมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับจากวัดอนงค์ในกรุงเทพครับ ก่อนอื่นเลย ผมต้องบอกว่าเมฆสิทธิ์นี้ไม่ใช่พระเครื่องธรรมดานะครับ มันเป็นผลงานของหลวงพ่อทับ ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์รุ่นเก่า ที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษ ในเรื่องการหลอมโลหะและวิชาคาถาอาคม สิ่งที่น่าสนใจคือ ในสมัยนั้นวัดอนงคาราม มีสมเด็จพระพุฒาจารย์นวมเป็นเจ้าอาวาส แต่หลวงพ่อทับกลับเป็นพระลูกวัดที่มีพรรษาสูงกว่า ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเคารพนับถือที่มีต่อท่าน แล้วเมฆสิทธิ์มันคืออะไรกันแน่ ง่ายๆครับ มันคือโลหะผสมพิเศษ ที่หลวงพ่อทับได้หลอมขึ้นมา มีสีเขียวอมทองที่สวยงามแปลกตา แต่ที่สำคัญกว่าคือ ตามตำราโบราณกล่าวไว้ว่า ไม่ปลุกเสกก็มีคุณ หนุนชะตามิให้ตกต่ำ มันหมายความว่าไง ก็คือ แม้จะไม่ได้ผ่านพิธีปลุกเสก แต่ตัวเนื้อโลหะเมฆสิทธิ์เอง ก็มีพลังปกป้องคุ้มครองอยู่แล้ว ช่วยไม่ให้ชะตาชีวิตของผู้ที่บูชาตกต่ำลง แล้วรู้ไหมครับว่า ท่านมีชื่อเสียงขนาดไหน แม้แต่หลวงปู่สุข จากวัดปากคลองมะขามเฒ่า ยังมาแลกเปลี่ยนวิชากับท่านเลย นี่แหละครับ คือการยอมรับในฝีมือของหลวงพ่อทับสำหรับพุทธคุณของเมฆสิทธิ์นั้นคำว่าครอบจักรวาลคงอธิบายได้ดีที่สุด เพราะมันครอบคลุมทุกด้าน ทั้งเมตตามหานิยม โชคลาภค้าขาย ความร่ำรวย แคล้วคลาดปลอดภัย และมหาอุด แต่ที่น่าสนใจมากคือเรื่องการใช้งานในสมัยก่อน คนเก่าเล่าว่า ถ้าเอาลูกอมหรือพระเมฆสิทธิ์ อมไว้ในปากตอนเข้าป่า จะไม่เป็นไข้ป่า ไม่ถูกสัตว์ร้ายทำร้ายได้ และยังสามารถดูดพิษออกจากร่างกายได้อีกด้วย ในปัจจุบันนี้เมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับ ถือเป็นพระเครื่องที่หายากมาก ราคาสูง และเป็นที่เคารพสักการะของคนจำนวนมาก นี่แหละครับ เรื่องราวของเมฆสิทธิ์ หลวงพ่อทับ วัดอนงค์ พระเครื่องที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และพุทธคุณที่ลึกซึ้งไม่เสื่อมคลายสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ